ดาบเดี่ยว อืม big win แม่ big win บ่อยจริงๆนี่เพิ่งเปิดมานะเนี่ยคำเตือนภาพและวิดีโอเสียงต่อไปนี้อาจมีเสียงที่ไม่เหมาะสมแก่เด็กอายุสิบแปดลงไปนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับกูสปอยหกเก้ามารีวิวเกมโรม่าสล็อตอีกแล้ว วันนี้มาเริ่มด้วยทุนสี่สิบบาทมาเริ่มกันเลยนะ ไปไปกดกันชิวๆนิ่มๆมาถึงฟันครึ่งฟันครึ่ง big win แม่เริ่มต้นด้วยดีจริงๆเลยนะ วันนี้เนี่ยก็ว่าจะมากดสัก หนึ่งพันนะพันขึ้นเนี่ยคือเลิก เพราะว่านักเล่นเนี่ยต้องมีสตินะเพื่อนๆ อุ้ย มาได้ฟันสิงโตจัดไปดาบ ดาบเดียว อืม big win แม่ big win บ่อยจริงๆนี่เพิ่งเปิดมานะเนี่ย อืมดาบคู่ ฟันต่อ mega win อืมสิบเท่าแล้วนะกำไรเพื่อนๆ ไปกันต่อจังหวะนี้ อืมเลือกสายย้ำดาบเดียว อืม big win ต่อ รัวๆเลยจังหวะนี้ ไป เล็งเหล็กสองครั้งนะเพื่อนๆ ไป โล่ฟัน เด้งดี อืมเหล็กทีนึง อืม ขวา ดาบเดี่ยวหลบได้อีก แม่ไม่ให้แล้วหรือวะเนี่ย ดาบคู่ อืมหลบได้อีก เหล็กทีนึงนะเพื่อนๆ อืมหลบอีก เอ้า โล่ ป้องกัน อืมทุนสี่สิบนะเพื่อนๆ นี่ก็ได้มาสามร้อยก็ถือว่า อ่า เริ่มต้นได้ด้วยดีนะ แต่ยังไม่ได้ตามที่ต้องการเท่าไหร่ ไป ไปต่อ จังหวะนี้เนี่ย ถ้าเกิดฟันเข้าโคลอสเซียมแล้วเนี่ย จะมีโอกาสที่จะแบบได้ฟัน combo แล้วก็แตกมากขึ้นนะ ตอนนี้เราก็ได้มาสามร้อยแล้ว ไปต่อ อืม มา ไป กดต่อ สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ตามกันมาได้เลยนะ เพราะว่าผมทิ้งลิงก์ที่ที่เขาเพิ่มอัตราการแตก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆได้ตามเข้ามาเล่นด้วยกันนะ ไป อืม เริ่มหมดแล้ว ไป combo อืม สามสิบ อืม ยังได้อยู่นะเพื่อนๆ ไป จังหวะนี้กด autoplay ไปสิบครั้งเลย อืม ได้มาสองร้อยสิบ อุ๊ย free spin อีกนะ กี่ครั้งเนี่ย น่าจะสิบครั้งนะเพื่อนๆ ไป โอ้โห สวย อืม มาหน่อย สองเจ็ดศูนย์นะเพื่อนๆ จังหวะนี้เหล็กสี่ไม้ สี่ห้า ไม่ค่อยมาเลย อืม ครึ่งพันแล้วนะเพื่อนๆ ตอนจังหวะนี้กำลังดีเลย อืม หก สิบห้า อืม อืม ยังเหลืออีกสองไม้นะ ไป อืม free spin จะได้สักเท่าไหร่กัน แม่ ฟันคอลอเซียมนี้มาหรือยังเนี่ย ไม่รู้ว่าบวกอัตราการแตกหรือยัง มา หกร้อยก็ยังดี มา เกินครึ่งทางแล้วเพื่อนๆ แปดร้อยละ อีกสอง จะเลิกเล่นละกลับบ้าน อืม ยังไง ไปต่อ จัดไปหนึ่งคอมโบ ไป สองห้า สวย จังหวะนี้ถึงยอดแล้ว อืม ไหนลองกดอีกสักหน่อยแล้วกัน ก่อนกลับ ก่อนกลับ อืม ร้อยสามห้า สวย ไปต่ออย่างจังหวะนี้ น่าขึ้นสองเท่านะเนี่ย แต่อย่างเราต้องมีสติครับ พันไหน เอ้ย พูดคำไหนคำนั้น ไปจังหวะนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เอาแค่นี้พอ หนึ่งพันหนึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ดูใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ